แบบว่าสู่ TikTok เนาะก็เลยเป็น
ใช
คลิปคลิ่ปแรกๆคลิปแรกๆเลยครับก็มี
กระแสทุกวันนี้ อืม
เออ
คนมาอันดับแรกอ่ะคือมีคนมานี่ก่อน
ค่ะ อ๋อ
คือมีคนมาแบบสงสัยว่าเฮ้ยอะไรวะ
นี่ใครอ่ะเออ
เฮ้ยทำไมทำไมทำไมผู้ชายกับ
ทอม
ผู้ชายผู้ชายกับทอมทำไมต้องมา
อ่ากับ
มา
ค่ะกับสาวหล่อเนี่ยอ่าอ่า
เอออะไรเงี้ยเออใน
อ่า
ช่วงช่วงแต่ก่อนไงผู้
ค่ะ
ผู้ชายกับทอมทำไมอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ย
อืม
ก็เริ่ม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 
แล้วมีกระแสขึ้นมาเนาะ
เริ่มจะเหมือนมีมีประเด็นนิดหน่อย
อืม
เออ
ผมก็คิดนะกูลบดีไหมวะอะไรเงี้ยเออ
ค่ะ
กลัวโดนด่ากลัวโดนด่า
แต่ก่อน เออ กูลบดีไหมวะอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็ก็เลยลืมไปแล้วก็ถ่ายขึ้นอีกมันก็เลยเริ่มมีกระแสขึ้นมา
ไวรัลขึ้นมาใช่ครับ
ไวรัลขึ้นมา คนก็เอ็นดู
ค่ะแฟนๆเมื่อกี้คอมเมนต์มาบอกว่าเราจะเต็มร้อยไหมรายการออกงานคู่ด้วยกันอย่างเงี้ยเอเนจี
เต็ม เต็มร้อยทุกงานครับเต็มร้อย
ใช่
อืม
ทุกงานเต็มร้อยทุกหน้าที่ที่เราได้รับนะครับการขึ้นเวทีมันคือความสุขของเรา
ค่ะ ค่ะ อืม
ใช่ครับ
ครับ
เอาพูดถึงซิงเกิลหน่อยแต่ละคนซิงเกิลเป็นยังไงบ้างคะอย่างนกขาซิงเกิลล่าสุดยังไงบ้าง
ครับ ของผม ของผมซิงเกิลล่าสุดนะครับผมก็
ค่ะ
Farewell นะครับ
โอ้ยอันนี้แฟนผมครับ
ตัวตัวลงวง ไปซิงเกิลล่าสุดของผมครับเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปครับ
ค่ะ อ่า
ปล่อยตั้งแต่ วันที่เท่าไหร่นะ
เออเมื่อวันก่อนก่อน
อ่าเมื่อวันก่อนวันที่เก้าไหม
โอ้ยเพลงไผ่เนี่ยเนี่ย
อะไรปล่อยแล้วเออค่ะ
ปล่อยแล้วครับปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
feedback เป็นไงบ้างคะ
feedback ก็มันมันมันก็เป็นปกติของของที่นุก ปล่อยเพลงไปแต่ละเพลงก็ไม่ได้หวือหวามากก็ไม่ได้
อืม
นิ่งมากมันก็ไปเรื่อยๆของ
อืม
เอฟ ซีฟัง
เราตั้งไว้ไหมนกขาว่าเราจะต้องตั้งว่าอ่ะซิงเกิลนี้ต้องสิบล้านถึงยี่สิบล้านอืม
ไม่นุกไม่ได้ตั้งครับ เพราะว่านุกมองว่าการที่นุกเดินมาจุดเนี้ย
ค่ะ
นุกว่ามันมันมันคุ้มแล้วนุกนุกไม่นุกไม่ได้ที่จะหวังอะไรแล้วสิ่งที่นุกทำอยู่ทุกวันเนี้ยไม่ว่าจะเป็นพาวงไปออกรายการพาวงไปทำเพลง
ค่ะ
ทำรายการนั่นนี่คือมันทำล้วนแล้วแต่มีความสุขครับจริงๆที่นุกทำทุกวันเนี้ยนุกไม่ได้ได้นุกไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรด้วยซ้ำนะ
ค่ะ
นุกควักเงินตัวเองทำเลยนะ
คืนกำไรให้เป็นแฟนถูกต้องไหมคะ
ครับนุกนุกมองว่ามันคือความสุขนุกอยากทำนุกก็ทำอย่างเพลงเหมือนกันเพลงนุกไม่นุกไม่ได้ตั้งเป้าเลยว่ามึงจะต้องดังไม่ต้องอะไรนะคือทุกวันนี้ที่นุกที่นุกมีมีกระแสมี
เออ ค่ะ
เอฟ ซี เยอะแล้วก็ได้เดินมาคู่กับไปนุกว่านุกคุ้มแล้วถ้าสมมติในอนาคตเพลงอาจจะร้อยล้านอันนั้นก็
ค่ะ ค่ะ เป็นผลไปได้เนาะ
เป็นผลพลอยได้เป็น
ค่ะ
เป็นกำไร
เป็นกำไรแล้วอ่าแต่ตอนเนี้ยคือไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสทุกคนถามว่าเอ้ยเพลงมาไหมมามันมันเป็นปกติครับตอนเนี้ยมันเป็นปกติสำหรับนุกอยู่ถ้ามาก็เดี๋ยวรอเป็นกำไรแล้วกันอคติก็คือ
ค่ะ ก็คือให้ความสุข
อยากได้แบบพ่อแม่
อ๋
อ่
อ
ไงอยู่กัน
า
เออ
เอาเอาง่ายๆก็คือแฟนในอนาคตนั่นแหละ
อยู่กันยืนยาว ค่ะ
อ่า
ถูกป่ะเออวันหลังพูดอย่างนี้นะผมโง่
ก็พูดง่ายๆไง
ปกติไงก็พี่ก็พูดเป็นหลักการ
เออ
ไม่อยู่ดีกูก็สมองมันก็ลงไปอย่างเงี้ย
นอนน้อยอะนอนน้อย
นอนน้อยนอนน้อย
ครับ
ก็ ก็ก็จะตอบเหมือนเดิมแหละครับแค่เข้าใจแค่เข้าใจกันแค่นั้นอยู่ด้วยแล้วมีความสุขอยู่ด้วยแล้วทำให้พ่อแม่มีความสุข
อืม ค่ะ
แล้วเขาก็มีความสุขเราก็มีความสุข
อืม
เออ
แค่นั้นจริงครับเรื่องเงินเรื่องทองทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็ก็ไม่เท่าไหร่ครับก็ขอแค่แค่มีความสุขก็พอแล้วครับ
นี่ยังไม่จบเลย เออ
อืม
อืม
ใช่ครับ ของของไป
ของไปก็เหมือนกันไหมคะหรือว่า
ไม่ของไป ของไปตอนนี้ก็อยากให้ balance กับชีวิตเราให้ได้แล้วก็
อืม
หันมองไปเจอเขาแล้วก็ถือว่าเขาเป็นความสุขอีกอย่างหนึ่ง
โอ้มันจะยากนะ balance ชีวิตไปทำงานทุกวันเลย
เอ้
เราจะ
เออ
ย
มีเวลาให้เขาหรือเปล่า
ก็มีเวลาให้เสมอ
เออ
เรามักจะมีเวลาให้กับสิ่งที่เราชอบเสมอครับ
ถ้าถูก
เออ
เออ
แม้ว่าจะทำ